สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอม สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า พี่ไพ่จะเล่าเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรให้เราฟังใบแรก สองไม้เท้า เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวแล้วก็มาอ่านคำทำนายทีเดียวเนาะ The Hierophant The Hermit 10ถ้วย The Sun โอ้ย หนึ่งถ้วย The World The Star โอ้ยไพ่แบบ โอ้ <laughs> 10ดาบ ใบสุดท้าย แปดไม้เท้าเอ้ย เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำทำนายไปพร้อมกันนะคะ แม่หมอเปิดไพ่นี่แม่หมอยิ้มเลยอะ <laughs> พลังงานดีมาก ถึงตอนแรกแบบจะเป็นความสัมพันธ์ที่แต่หลังๆคือดีมาก ถ้าน้อมรับได้น้อมรับเลยนะคะ คุณลูกดวงทั้งหลาย อ่ะ มาใบแรก สองไม้เท้า คือแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะมีการเว้นระยะห่างกันไปแล้วเนาะ อาจจะเลิกลาหรือไม่ได้เลิกลาอาจจะห่างกันไปเงียบๆหรือต่างคนต่างอยู่อะไรก็แล้วแต่เนาะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะพบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ อาจจะมีการอยู่ห่างไกลกันเป็นรักที่มีระยะทางก็ได้นะ อยู่ห่างไกลกันคือไม่ได้อยู่ด้วยกันอะ และตอนนี้ก็อาจจะมีการเว้นระยะห่างกันไปแล้ว แต่ว่าคุณทั้งคู่เป็นคนที่มีมุมมองหรือว่ามีความชอบอะไรคล้ายๆกัน มีทัศนคติในการคิดเนี่ยคล้ายๆกัน ความชอบคล้ายๆกัน ในเวลาเนี้ย เขาอะกำลังร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ว่าขอให้เขาอะได้มีโอกาส ได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เขาอะอยากจะแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดในความสัมพันธ์นั้นน่ะ เขาอยากกลับมาขอแก้ไข ขอให้เขาได้มีโอกาสกลับมาได้ไหม ถึงกับขนาดร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ เพราะว่าในเวลาที่เขาอะ ตอนนี้คือเขาได้ตื่นรู้แล้ว หลังจากที่มีการแยกจากกันไปเนาะพอได้แยกจากกันไปเนี่ย เขาก็ได้มีเวลาไปทบทวนตัวเอง ทบทวนเรื่องราว หลังจากที่เขาได้อยู่เงียบๆในโลกส่วนตัวในพื้นที่ส่วนตัวของเขา ในเวลานี้เขาคิดได้แล้ว หลังจากที่ได้มีเวลาทบทวนไตร่ตรองความคิดต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ทบทวนตัวเอง ทบทวนความผิดพลาด กับปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในเวลาเนี้ยคือตื่นรู้แล้ว คิดได้แล้ว ว่าฉันพลาดตรงไหน ฉันผิดตรงไหน ถึงได้มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอกลับมาแก้ไขหน่อย ขอกลับมาแก้ไขหน่อยเถอะ ขอกลับมาแก้ไข ขอให้ได้มีโอกาสกลับมาแก้ไข เพราะว่าฉันตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้แล้วจริงๆ ว่าคำว่าครอบครัวสำหรับเขาอะมันมีค่ามากแค่ไหน แล้วเขาพลาดตรงไหนไป เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมามีความสุข ที่แบบอยู่กันพร้อมแม่ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ย คือมันเป็นความสุขที่สดใส และยังมาขยายด้วย The Sun คือแบบเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นสดใสมีความสุขมากๆอ่ะ คือเขาอยากกลับมาแก้ไขให้เป็นครอบครัวที่มีความสุข มีความสดใสและความอบอุ่นน่ะ อาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่าในเวลาเนี้ยเขาได้ตื่นรู้แล้วอ่ะ ตื่นแล้วจริงๆอันเนี้ย คือเขาอยากกลับมาแก้ไข อยากทำให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขและสดใสอบอุ่นอีกครั้ง และครั้งนี้ขอโอกาสได้ไหม ขอร้องเถอะ ให้โอกาสฉันเถอะนะ ฉันอยากกลับมาทำให้ครอบครัวเนี่ยกลับมาสดใสและมีความสุขอีกครั้ง หลังจากที่ฉันสูญเสียเธอไปทำให้ฉันรู้ว่าเธอคือโลกทั้งใบของฉัน เธอคือสิ่งที่ดีที่สุด เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ฉันได้ค้นพบ คือเป็นสิ่งที่มี สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันที่เข้ามาในชีวิตฉัน ในเวลานี้ฉันรู้แล้ว ฉันเห็นคุณค่าในตัวของเธอแล้ว ฉันขอโอกาสกลับมาแก้ไข ขอโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเธอได้ไหม เธอสุดที่รักในโลกของฉัน คือ เธอคือหนึ่งเดียวในโลกของฉัน ฉันขอกลับมาแก้ไข เธอให้โอกาสฉันได้ไหม เพราะว่าในเวลานี้เธอก็แบบ อยู่ได้ด้วยตัวเองแบบสดใสเหมือนดาวที่อยู่บนฟ้าที่แบบส่องแสงประกาย จ้าออกมาเนี่ย ฉันน่ะรู้ว่าเธออยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอ เข้มแข็ง แต่ว่าในเวลาเนี้ย ฉันขอกลับมาดูแลเธอเหมือนเดิมได้ไหม ฉันอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับเธออีกครั้ง ขอให้เธอให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เพราะในเวลาที่ฉันไม่มีเธอ ก่อนที่ฉันจะตื่นรู้อะ ฉันได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เหมือนดาบที่มาทิ่มอยู่กลางหลังของฉัน ฉันได้รับรู้แล้ว ว่าสิ่งที่ฉันเคยทำกับเธอไปอ่ะ มันอาจจะทำให้เธอเจ็บปวด ในเวลานี้ฉันได้รับความเจ็บปวดนั้นไว้แล้ว ฉันได้รู้แล้วว่าความเจ็บปวดนั้นมันทุกข์ทรมานขนาดไหน ดูสิ ดาบ10เล่มแทงอยู่ข้างหลัง เก่งเนาะ รอดมาได้ <laughs> ในเวลานี้ฉันรู้แล้วว่าเธอเคยเจ็บปวดเพราะฉันมามากแค่ไหน ในเวลานี้ฉันจะกลับมาขอโอกาสเธออีกครั้งเนี่ย เธอจะให้อภัยไหม เธอจะให้โอกาสฉันไหม และฉันจะติดต่อเธอมา เธอยังจะยอมให้อภัยฉันไหม คุณลูกดวงขาเตรียมรับการติดต่อจากเขาได้เลยนะ คือตอนนี้ตื่นรู้แล้วก็สำนึกผิดอะ สำนึกผิดแบบจริงๆเลยอันเนี้ยคือแบบคิดได้เลยอะตื่นรู้จริงๆอันเนี้ยพลังงานดีมาก คุณลูกดวงจะให้โอกาสเขาไหมเอ่ย อันเนี้ยขึ้นอยู่กับลูกดวงตัดสินใจแล้วนะ ว่าจะให้โอกาสเขาไหมแต่ว่าคนคนนี้สำนึกผิดแล้วจริงๆแม่หมอบอกเลยและพลังงานคือดีมากอะ อยากกลับมาทำเป็นครอบครัวให้แบบมีความอบอุ่นสดใสและมีความสุขด้วยกันอีกครั้ง เธอให้โอกาสฉันเถอะนะ ขอร้อง ขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหนึ่ง อันเนี้ยตื่นรู้ของแท้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆ อย่าลืมน้อมรับกันไปนะ แม่หมอขอน้อมรับด้วยคนโอ้ย วันนี้ฉันนอนหลับฝันดีแน่นอน เปิดไพ่ก่อนนอนนี่แบบ ถ้าเจอพลังงานอย่างนี้คือฟิน เธอ อย่าลืมน้อมรับกันไปนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปนอนแล้วนะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดี บ๊ายบาย